การบริหารจัดการนี่ให้คำนวณให้เข้าใจว่าต้นทุนเฮาส่ำใดนะครับ อ่า กำลังเฮาส่ำใดนะครับแล้วก็ อ่ากำไรเฮาส่ำใดนะครับผม ให้ ให้คำนวณเบิ่งนะครับผมว่าว่ามันขาดทุนหรือว่ามันได้กำไรหรือว่ามันอยู่ทุนหรือว่ามันส่ำใดนะครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผมเพิ่นก็เฮ็ด สวนผสมผสานครับพี่น้องเลี้ยงปลานะครับเนาะพิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านคำยะนางนะครับเด้อตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮาจังจะย่างไปเบิ่ง
เออ
บ่าวเตเพิ่นปลูกทางพุ่นนะครับเนาะสร้างเตไปเฮาย่างไปเบิ่งโซนทางพุ่นครับ
ครับผมครับผมครับผมไป ไปเฮาไปเบิ่งครับผม
เพราะว่าทางนี้จะเป็นโซนป่า อู้เขาทาให้พี่น้องย่างไปผุดกบเต็ดลงแซวเลยซ้ำสิกินกบนี่บ่ยากเลย
<laughs>
โอ
หลายเติบ้
ครับเพราะว่า
จะบ่สนใจเพิ่นแหล้ว
แถวบ้านเฮานี่อยากหากินยากแล้วเนาะครับสร้างเตเนาะ
<laughs> ยาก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 
โอ้ ถ้าบ่เลี้ยงไว้นี่คือสิ ตลาดอย่างเดียวคือว่าหั่นล่ะ
ตลาดนะครับ
โอ้เป็นกล้วยพันธุ์หยังแน่ล่ะครับสร้างเตอยู่นี่เฮา
ส่วนมากจะเป็นอ่าจะเป็นนั่นกล้วยน้ำว้านะครับปากซ่องห้าศูนย์นะครับผม
โอ้ ครับ
นะครับ
สลับกันกับต้นไม้กินผล
แม่นต้นไม้กินผล้คือบักเขียบน้อยนานะครับ
โอ ครับผม
อืม
ต่อระบบน้ำดับเพลิงไว้เรียบร้อย
แม่นนะครับระบบน้ำเรียบร้อย
โอ้ เวลาเปิดน้ำนี่บ่ได้ยากกับยางหดเลยตัวนี้ครับสร้างเต
อืม แม่นครับสปริงเกอร์มีระบบน้ำมีมองไหนบ่ถึงคือเอาระบบน้ำเฮา
อืม ครับ
ดับเพลิงเฮาดันอย่างเดียวนะครับ
อู้ พุ่นครับพี่น้องครับแนมไปทางพุ่นกับภูเขาเด้อพี่น้องเด้ออยู่อำนาจอยู่บ้านคำยานางครับตรงนี้ โซนทางนี้ โอ้ โอ้ทางปุ่นเท่ากับ ปลูกอันนี้ไว้น้ำปลูกหญ้าให้งัว
แม่น
อืม
อันนี้คือ หน้าแล้งเนาะ
อ๋อ
หน้าแล้งคือ หญ้ามันบ่ มันบ่พออยากพอกินเนาะงัวเฮาเนาะมันต้องการมันต้องการพืชพืชเขียวหญ้าเขียวนะครับผมสำหรับหน้าแล้งเนาะ
ครับผม
เอาไว้ให้งัวเฮากินนะครับผม
อืม
สำหรับ อันเพิ่นปลูกใหม่ครับผมนี่เพิ่งปลูกใหม่
โอ้ครับผม
อ่าแค่เดือนเดือนกับอีกกี่สิบมื้อเท่านั้นนะครับผม
อุ้ยสายสายน้ำนี่คือยาวแห้งเลยครับสร้างเตบาน
สำหรับ สำหรับหญ้า แม่นนะครับผม เป็นเป็นน้ำสายดับเพลิงนะครับผมแรงดันสูง้นะครับผมแรงดันสูงสามารถที่จะอันนี้ได้
โอ ครับ ครับ
ควบคุมได้นะครับผมสำหรับหญ้านะครับ
โอ้ตรงนี้คือหัวใจหลักนี่ขอให้มีน้ำ
อันนี้ ขอให้มีน้ำนะครับ
โอ้
ขอให้มีขอให้มีแหล่งน้ำนะครับผม
แล้งส่ำใดกะ เขียวขจี
แม่นครับดี ถ้ามีแหล่งน้ำดี พี่น้องอยู่ใกล้ห้วยใกล้หนองใกล้คลองใกล้ฝายนี่บ่จังซี่พี่น้องนะครับเฮ็ดโลด
ครับ
แต่บ่าวเต้นี่ อาศัยน้ำประปาอาศัยน้ำบาดาลนี่คือบ่าวตี้ก็ยังเฮ็ดได้
ครับ ครับ
สี่ห้าไร่หกไร่
อู้ นี่ครับ
ยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะพี่น้องนะนะครับ
ใจรัก เราแบ่งที่นาเรามาเป็นที่ทำกินนำแหน่เนาะ
นะครับ แม่นครับผม แม่นครับผม
ถ้าเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวหลายก็
มันบ่ใส่ครับผม
ปีหนึ่งเราก็พอแล้ว
บ่ใส่บ่ใส่ บ่ใส่เฮ็ดนามีทุกข์ไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เว้าจากใจจริง ผมมาเฮ็ดนานี่ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดจนฮอดปีนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
หกสิบแปดนะครับผมนะครับมีแต่ทุกข์ไปหน้าพี่น้อง เออ
ครับ
ถ้าเฮ็ดนามีแต่ทุกข์ไปหน้า
อืม
ให้คำนวณให้เข้าใจนะครับผมการบริหารจัดการนี่ให้คำนวณให้เข้าใจว่าต้นทุนเฮาส่ำใดนะครับอ่ากำลังเฮาส่ำใดนะครับแล้วก็อ่ากำไรเฮาส่ำใดนะครับผมให้ให้คำนวณเบิ่งนะครับผมว่าว่ามันขาดทุนหรือว่ามันได้กำไรหรือว่ามันอยู่ทุนหรือว่ามันส่ำใดนะครับผม
ครับ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดนาปีหนึ่งก็คือเราเฮ็ดปีหนึ่งเทื่อเดียวจบเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วบ่ พื้นที่เราบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่น
โอ้ เราก็แบ่งออกจักสามไร่
แม่น แม่นแม่นครับแม่นแม่น
แล้วก็มาเฮ็ดนี่สามไร่
แม่นครับผม
แล้วก็จะมีหม้องนี้ผลหมากรากไม้เรานี่ก็
แม่นแม่น
โอ้ ได้กิน
บ่ได้ขายครับ
อืม
พอให้ลูกให้หลาน
ครับ
ให้ลูกให้หลานได้อยากได้กินพอใจ
ครับผม
ครับผมอันเรื่องความค้าขายเอาไปอีกแบบนึงนะครับผมเพราะว่าเรามีธุรกิจส่วนตัวเราอยู่แล้วเนาะ
ตรงนั้นคือ ตรงนั้นเอาไว้ซะก่อน
นะครับ แม่นครับผม
ขอให้เราได้กินก่อนอันดับแรก
แม่นครับผม แม่นครับ
อู้ นี่ครับแปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นี่นี่ นี่นี่
ธุรกิจมืด
มันบ่แม่นธุรกิจมืด
<laughs>
อันเตานี่เตานี่เตานี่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 
ครับ โอ้ <chuckles> โอ้
นี่นี่นี่มันบ่แม่นธุรกิจแล้วก็เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อค้าขาย
อ๋อครับผม
เฮาเฮ็ดเพื่อใช้ในครัวเรือนเด้นี่
อ๋อ
ใช้ในครัวเรือน
ครับ
ใช้ให้พี่ให้น้องแปดครัวเรือนก็ยังบ่
โอ้เตาหน่วยหนึ่งนี่นะ
อันนี้เด้นี่ เด้อ
โอ้ ครับผม
นี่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 
คือเว้าง่ายง่ายไม้เศษไม้หยังเนี่ยเนาะ
แม่นเศษไม้เศษหยังเฮาเอามาเฮ็ด
อ๋อ ครับ
เฮามาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเฮ็ดอันนี้นี่เฮาก็ไปเอาปลายมันมานะความหมาย
อืม ครับ แล้วก็เอามาเก็บไว้
เออมา แม่นเอามาเก็บไป
ถ้าเอามาเฮ็ดถ่าน
เออเฮ็ดทานเฮ็ดทานเฮ็ดทาน
ได้ดังไฟ โอ้
นี่แหละมึงติล่ะ
ครับ หลายคนก็สิแนมมาธุรกิจมืด
โอ้ยบ่แม่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อ
<laughs> การใช้
ค้าขายครับตัวนี้
โอ้
ตัวนี้คือสร้างเตคือบ่ได้เฮ็ดเพื่อค้าขาย
ทีนี้คือ
เฮ็ดเพื่อใช้ในครัวเรือน
ครัวเรือนแจกจ่าย
ให้พี่ให้น้องใช้นะความหมายนะครับ
ครับผม โอ้ นี่ครับคือไม้เศษนี่ก็มีประโยชน์ดีกว่าเราเอาไปเผาทิ้ง
นะครับ แม่น แม่น นี่
อืม
แห้งมาสองปีสามปีเก็บมา
ครับ ได้
เออ
ครับ
ครับผม
สารพัดไม้เลยอยู่ในนี้
แม่น
นี่ครับเกิดประโยชน์
แม่น
ได้ใช้ถ่าน
เกิดประโยชน์นะครับ
โอ
หัวไห้ปลายนาเฮา ตัดไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดอันนี้เหลือปลายมันเออ
อืม ครับ
ตัดมาเผาพี่น้องบ่มีเตาบ่มีหยังก็เออมาเผา
ครับ โอ้
เผาไปใส่ในครัวเรือนได้นะความหมาย
ครับ เราเอาขึ้นเทื่อหนึ่งนี่ประมาณจักสอบครับช่างเต้นี่
ว้ย เตาหน่วยนี่มันฟาดเข้าไปสี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดสอบพุ่นเด้นี่
อุ้ย ใส่รถสิบ่แอ่นไปพุ่นบ่ครับ <laughs> เบิ่งครับพี่น้องครับนี่
<laughs> อัดเข้าไปเตาหน่วยนึงนี่เตาหน่วยนี่อัดได้
อุ้ย พอเลย
สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดสอบ
ได้ใส่เป็นปี
แม่น
อู้
สอบปุ๋ยสอบปุ๋ย
นั่นล่ะครับ
แม่นครับผม
ครับ
นี่
โอ้ โซนทางนี้ของเรา
ใส่ได้เบิดฝน ถ้ามาลงเตาหน่วยนี่เบิดเบิดบันคันแม่นางนี่บ่ใส่ได้เบิดฝน
อืม ครับ
แม่น
กลายเป็นประหยัดแก๊สไปอีก
<laughs> แม่นประหยัด
โอ้ ได้ใช้จ่ายตรงนี้ก็คือเป็นถ่านแทน
แม่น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 
อู้เข้าท่าแรงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นนี่แหละ
ครับ โอ้โซนทางนั้นไปทางพู้นบานนี่เป็นคอกไก่บ่ครับ
ก็คือเฮา เป็นคอไก่ครับตัวนี้
ช่างเต้ บู๊
ไก่นี่มันกับ ไก่เฮาเลี้ยงไก่แบบหลายสายพันธุ์
ครับ
บ่แม่นเลี้ยงไก่ตีบ่แม่นเลี้ยงไก่หยังเลี้ยงไก่ต้ม
อืม ครับ ตัวนี้คือเป็น
เลี้ยงไก่ต้มเพื่อให้ เอฟ ซี
เมนูเรา
อ่าเอฟ ซี อยู่ในช่องบ่าวนองนี่อ่าสิมาหา สิมาหาช่างเต้น่ะบ่ อยากกินหยังได้กินเบิดได้กินเบิดช่างเต้ต้มให้กินเบิดล่ะเออ
ครับผม <laughs> จัดไปเลยแม่นบ่ช่างเต้
เออ
โอ
ช่างเต้ต้มให้กิน้ เบิด
เข้าท่าแรงพี่น้องโอ้
เออ
ตรงนี้คือเราจัดระเบียบให้เป็นระเบียบไก่เลย
แม่นแม่นแม่น
หม้องนี้คือหม้องไก่โดยเฉพาะเลย
แม่น
อ้อมคอกไว้
อ้อมคอกไว้เป็นหลักเป็นแรงบ่ให้นี่
อ้อ
ตั้งแต่หมาเนาะหมาแม่ลูกอ่อนเนาะช่วงนี้
อืมครับ บางเทื่อเราก็บ่ได้ย่างมาข้างหลัง
มัน แม่
อาจเพิ่นจะขโมยของเราไปกินได้
น แม่นแม่น
เราก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ด
แม่นแม่นแม่นเฮาเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะความหมาย
อ๋อ เนาะครับเนาะ
คือให้เขาอยู่แบบ
เข้าท่าพี่น้อง
อ่า ให้เขาอยู่แบบ
ตรงนี้เราใช้งบประมาณจักบาทครับช่างเต้เรานี่
อุ้ยงบบ่หลายงบงบงบในส่วนนี้มันก็แค่ สองสามพัน
โอ้
เอาพี่เอาน้องเฮ็ดเอานะความหมาย
ครับ สังกะสีก็สังกะสีเก่าเก่าเรา
แม่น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 ตะกงตะข่ายเฮาก็
ได้แล้ว ครับผม อืมหา
ซื้อซื้อแต่ม้วนตะข่ายซื้อแต่ม้วนนี่ม้วนม้วนละม้วนเมียน
อ๋อ ตามบ้านเราได้แล้ว
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับม
ส่วนมากมีแต่พี่แต่น้องล่ะมาเฮ็ดซอย
อืม ครับ
เออ
พอได้เฮ็ดแล้วก็นำกัน
เออ
อู้
แม่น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 
ครับ นี่ครับ
ส่วนมากมีแต่พี่แต่น้องเฮาล่ะ
อืม โซนทางนี้ก็จะปลูกกกกล้วยไว้ข้าง
อืม
สารพัดประโยชน์สารพัดอย่าง
ต้นกล้วยก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ดอก บ่ทันได้กินหมากกินผลดอก
อืม เพราะว่ากำลังจะเริ่ม
แม่นกำลังกำลัง
แปดเดือน แต่ว่าได้กินอีหลีคือปลา
แม่นครับ แม่นแม่น <laughs> เฮาก็ได้แปดเดือน
<laughs> เข้าท่าแรงพี่น้องครับ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดนี่ล่ะ เบิ่งช่างเต้เป็นตัวอย่างเด้อครับพี่น้องเด้อ
อืม อ่า
เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆขนาดเฮ็ดธุรกิจเจ้าของเด้อพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
แล้วก็ยังมีเวลามาเฮ็ดบ่อปลาอาหารให้เจ้าของนำนี่ครับ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็จะมีช่องทาง หรือว่าช่อง YouTube เพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับบานช่างเต้เฮาช่อง YouTube เฮานี่ช่องหยังครับบาน
อ่าช่อง YouTube ก็ ช่องร่วมพลคนมักเบิงนะครับผม
โอ้ครับ
รวมพลคนมักเบิงนะครับผมนะครับ
โอ้ ร่วมคนคนมักเบิง
ติดตามเลยนะครับ แม่นครับ
ครับผม
เพจกับเพจ ผลิตเครื่องมือใช้ในการเกษตรเพื่ออนาคตนะครับผม
ครับ
นะครับ มีเพจ Facebook นะครับผม
ครับ
เพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม แล้วก็ไอ้ Google Map นะครับผมอ่าสถานที่ตั้งนะครับผม
ครับ
สถานที่ตั้งก็มีสถานที่ตั้งอยู่ก็คือนะครับอ่าพิมพ์ Google Map นะครับ เขาไปกุน Google Map นะครับ พิมพ์เข้ามานะครับแมนมอเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ผลิตเครื่องมือใช้ในการเกษตรเพื่ออนาคตนะครับผม
ครับ
มันมาหอดเลยปุ๊บปั๊บโหลดนะครับผม
ปักหมุดเทื่อเดียวตึงเลย
นะครับแมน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 
ครับผม แล่นมาฮอด
สำหรับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ดนะครับผมอยากได้เครื่องหยอดปุ๋ยเพิ่นนะครับผมนะครับกิ่งกลางติดต่อมาได้นะครับไล่นะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์เดียวนะครับเบอร์เดียวเด้อ
เฮาจั่งติดต่อกันอีกทีหนึ่งเนาะ
นะครับ แมนนะครับผม
ช่างเต้เนาะ ครับผมมื้อนี้บ่าวนองพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงปลา
ครับผมครับผม ครับผมครับผม
เอาไอเดียดีๆ
อืม
ไปฝากไปต้อนพี่น้อง
อ่าครับผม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 
โอ้ทางนี้เป็นไก่บ่ครับช่างเต้
อืมแมนใกล้แล้วครับนี่
อ๋อคืออยู่ข้างคอกงัวเนาะบ้านนี่
<laughs> ตัวนี้ไก่ ไก่ฟรี่พี่น้อง้
โอ
นะครับ
ไก่ฟรีครับ
ไก่ฟรี่ไก่ฟรี่นะครับ
แบบใดครับช่างเต้ไก่ฟรีเฮานี่
พี่น้องมาไก่ฟรี่นะครับที่แล่นน้ำบ้านนะครับผมที่ที่
โอ้
ที่ขี่รถแล่นน้ำบ้านนะครับผมนะครับ
ครับ โอ้ก็เอามาเลี้ยงไว้
เพิ่นเอิ้นว่าไก่ฟรี่เพิ่นว่านะครับ
ครับ แต่ว่าเฮาก็ซื้อคือกัน
แต่ว่า มันเสียค่าวัคซีนเด้ครับ
โอ้
แม่น
ครับผม
ไก่ฟรีนี่คือเสียค่าวัคซีนนะครับผม
อืม
วัคซีนก็ตกเข้าไปประมาณ
อือๆ
สิบโตยี่สิบโต อันสร้างเต้นี่เอามานี่สามสิบโตนี่ก็ เสียวัคซีนอยู่ประมาณสามร้อยไอ้สองร้อยหกสิบบาทนะครับผม
อ๋อส่ำเราซื้อวัคซีนเพิ่นแต่เพิ่นให้ไก่ฟรีมา
แมน แมนครับผมแมน
โอ้ตามรถแล่นขายนี่บ่ช่างเต้
แมนครับ แมนตามตาม้รถมาหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ อืมๆๆ
มาขอโฆษณาหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ แต่ว่าเว้าง่ายๆก็คือเรา
แต่ว่าลูกแต่ว่า คนในบ้านเฮาน่ะเลี้ยงบ่ใหญ่เด้
อ้อ
แต่ว่าสร้างเต้เลี้ยงใหญ่เด้
ครับ ได้ไข่แล้วบ่ครับช่างเต้
<laughs> เออ บ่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 
โอ้
เพิ่นยังบ่ทันไข่เดี๋ยวนี้ห้องก็ประมาณจักประมาณจักสามเดือนกว่า
ครับ
ถึงสี่เดือนเดี๋ยวนี้
อืม โอ้นี่สามเดือนถึงสี่เดือน
แม่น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 
โอ้ใหญ่ไวเนาะอาหารเด้ครับหวานช่างเต้หลักๆของเรา
แม่นแม่นครับแม่น อาหารก็ ห้ำแน่
อืม
นั่นนี่แน่นะ
อืม
หญ้า หญ้าบานแน่แล้วสับสับสับผสมใส่ห้ำให้กิน้
ครับผม โอ
แม่นเฮาบ่เลี้ยงแบบ อันนี้นะ
เอาแบบบ้านๆเราเลย
แม่นบ้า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 น
ครับอู้
บางเทื่อเข้าหูเงาเหลือ
อ๋อ
เฮาก็เอามาทิ่มให้เพิ่นกิน
โอ้ ตรงนี้ก็คือถ้าเอาเศษอาหารที่เรากินแล้ว
อืม แม่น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 
มาให้เพิ่น
อาศัยอาศัยเศษอาหารในครัวเรือนเฮา
อ๋อครับ
นะครับ
ให้มีประโยชน์คือกัน
แม่นครับผม
เอามาหว่านให้เพิ่นกิน
แม่นครับ
อู้ เข้าท่าพี่น้องเลี้ยงไก่
นี่แหละคือคือ
บานนี้มาหัวใจรักเฮาอีกชนิดหนึ่ง
เออ
ฝุ่นงัว
แม่นฝุ่นงัวเฮาก็ใส่กก้มงกงไม้เฮา
โอ ครับ
นำหมู่นี้ล่ะ
เลี้ยงงัวแล้วต้องมีมูลงัวเนาะนี่ครับ
อืม แม่นต้องมีมูลนะครับ
โอ้ขี้งัวเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลี้ยงไว้ อืม
โอ้ตรงนี้คือเลี้ยงงัวพร้อม
แม่น
โอ้
เหลือ
เข้าท่าพี่น้อง
ก็เหลือแต่ตัวน้อยๆนี่ละ
อืม
ตัวใหญ่ๆมันก็เอาไปจำหน่ายไปแล้ว
ครับเอาตัวใหญ่ออกเหลือตัวน้อยไว้
แม่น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 
ครับผม
เพราะว่าตามฤดูกาลเนาะ
โอ้
อืมกะฝุ่นปุ๋ยเพิ่นก็เอาไปใส่กกมงกกไม้เฮานี่ล่ะ
ครับ
อืมเพื่อความสวยเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของอ่า พืชพันธุ์ทางการเกษตรของเฮา
ครับ
อ่านะครับความหมาย
โอ้ตรงนี้คือผสมประสานอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่น แม่นครับผม
เฮ็ดให้มีทุกอย่าง
เฮ็ดว่าทุกอย่าง
ครับ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เป็นเกษตรกร
อืม
เพิ่นบ่ได้เป็นอ่า เฮ็ดเกษตรโดยตรงอะนะความหมายคือเพิ่นไปสร้างเนาะ
ครับ เป็นช่างเฮ็ดเครื่องหยอดปุ๋ยแล้วก็ซ่อมทุกอย่าง
เออ แม่นครับผม ครับผมซ่อมทุกอย่างนะครับ
แต่ก็อยากหัวใจรักเกษตร
แม่น
มื้อนี้บ่าวน้องก็พาพี่น้องมาเล่นนำ บ่าวเต้หรือว่าช่างเต้นะครับเนาะ
แม่นครับผมครับผม
อยากติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับบอกง่ายๆก็ส่ำหมู่กันกับบ่าวน้อง
แม่นครับผม ครับ แม่นครับผม
ได้มาเล่นบ้านหมู่เพิ่นว่าบ่าวน้องมาหา
แม่น
ช่างเต้เลยว่าซั่น
แม่นครับผม
มีทุกอย่าง <laughs> เนาะช่างเต้เนาะ
<laughs> มีทุกอย่างมีทุกอย่างครับผม
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นน้ำช่างเต้เพิ่นแล้วนะครับเนาะก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องครับผม
ครับผมครับผม
ช่างเต้ครับบานสุดท้ายนี้เฮาสิมีหยังอยากจะฝากผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรใหม่ๆบ่ครับบาน้
โอ อัน พี่น้องนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ที่ ที่ยังบ่ทันมีแบบว่ากำลังนะครับกำลังกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังนั่นก็นี่นะอยากเฮ็ดนะครับอยากอยู่บ้านนะครับผมอยาก อยากเฮ็ดแบบเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับผมเฮาก็ต้องเริ่มนะครับผมเฮาต้องเริ่มเฮ็ดนะครับผม เฮ็ดเพื่ออนาคตนะครับผมบางเทื่อนะครับผมเฮาไปเฮ็ดงานนะครับไปเฮ็ดงาน อ่าจากถิ่นกำเนิดของเฮานะครับผมมันก็บ่อาจจะอ่าตอบโจทย์ของเฮา ให้แบบมากมายนะครับผมแต่ว่าถ้าเฮามาอยู่แบบภูมิลำเนาของเฮานะครับผมเฮาก็อาจจะเฮ็ดแบบ แบบดีนะครับผมเพราะว่าเฮามีพื้นเพของของเกษตรกรอยู่แล้วเนาะ เว้าง่ายๆว่าคือ ลูกหลานเกษตรกรของเฮานะครับผมคืออยากเฮ็ดอยากเฮ็ดนะครับ อ่าอยู่ในพื้นที่นะครับผม ก็เฮ็ดนะครับ เฮ็ดโลดนะครับผมบ่ต้องคิดหลายหยังหลายนะครับตัดสินใจเฮ็ดโลดนะครับผมอยากเฮ็ดนี่หยังนะครับในเรื่องนี้อยากเฮ็ดบ่อปลาอยากเฮ็ดเอ่ออยากเลี้ยงงัวอยากเลี้ยงหมูอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับผมเฮ็ดไปโลดเฮ็ดแบบน้อยๆซะก่อน ขยายขึ้นนะครับผมพี่น้องนะครับผมขยายขึ้นนะครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นน้ำช่างเต้ไปแล้วนะครับเนาะก็ได้ความรู้หลายอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณช่างเต้หลายๆครับที่ให้ส้มสวนเนาะขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ